ฮัลโหลโวโว เธอแอบไปหาใครฮัลโหลโลโล เดี๋ยว มาดูอีกทีฮัลโหลฮะ ฮัลโหลได้ยินเสียงชัดเจนไหมฮะ ฮัลโหลชัดเจนอยู่เนาะนะฮะ1 2 3 4เสียงชัดไหมฮะคุณพีพีบอกชัดนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะแนะนำตัวกันนะครับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชฮะ เป็นหมอสู ดูแลสุขภาพสตรีฮะคนท้องวัยทองมีบุตรยาก เป็นถุงน้ำที่รังไข่เป็นเนื้องอกที่มดลูกเนี่ยโอเค ก็จะเป็น งานหลักๆที่เราดูแลนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมฮะ1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะโอเคเนาะ โอเคอ่ะระหว่างที่ยังไม่มีคำถามนะหมอจะมี เรื่องเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ เอาเรื่องอะไรดี เรื่องท้องนอกมดลูกแล้วกันนะฮะเรื่องท้องนอกมดลูกคือ เหตุผลหลายๆคนเขาจะมา ฝากท้องช้านะฝากท้องช้าฝากครรภ์ช้าแบบรอ3เดือนก่อนอะไรเงี้ยตาม ความเชื่อของคนโบราณนะฮะ ซึ่งหมอก็จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆเนี่ยเมนขาดปุ๊บรู้ตัวว่าท้องปั๊บให้มาฝากครรภ์ปุ๊บ นะฮะ เมนขาดปุ๊บมาฝากท้องปั๊บเมนขาดปั๊บมาฝากครรภ์ปุ๊บนะเหตุผลเพราะว่า เวลาที่เรามาหาหมอในช่วงแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยคุณหมอก็จะดูอะไรบ้าง อันที่หนึ่งฮะเขาจะดูว่าเราท้องจริงหรือเปล่า นะฮะ บางคนประจำเดือนขาดแต่ว่าไม่ได้ท้องนะฮะเพราะว่าแค่ไข่ไม่ตกเท่านั้นเอง หรือบางคนตรวจขึ้น2ขีดแต่ว่าเป็นการผลบวกลวง ก็ไม่ท้องนะฮะก็ไม่ท้อง อันที่หนึ่งท้องจริงหรือเปล่า อันที่สองสมมุติว่าท้องจริง เป็นท้องประเภทไหนฮะเป็นการตั้งครรภ์ปกติเป็นการตั้งครรภ์ นอกมดลูก เป็นภาวะแท้งนะเป็นท้องลม การฝากครรภ์ตั้งแต่ช่วงต้นๆเนี่ยสามารถบอกได้และที่สำคัญนะ ก็จะเข้ามาสู่เรื่องของท้องนอกมดลูกที่อยากเล่าให้ฟัง คือถ้าเรารู้ว่าท้องเร็ว และเป็นท้องนอกมดลูก การรักษาจะมีทางเลือกเยอะ นะการรักษาจะมีทางเลือกเยอะ เช่นมีการให้ยานะครับกลุ่มเมโทเทรกเซตแต่ต้องนอนโรงพยาบาลนะไม่ใช่ยากินนะเป็นยาให้ ที่ให้ทาง เส้นเลือดนะครับ แต่ว่า เมื่อเราได้รับการรักษาด้วยการใช้ยาเนี่ยเราก็ไม่ถูกผ่าตัด ความเสี่ยงในการผ่าตัดก็ลดลงนะครับนะไม่จำเป็นต้องผ่าเนาะ แล้วก็ยังสามารถเก็บท่อนำไข่ข้างนั้นไว้ได้ด้วยนะครับนะนี่คือข้อดีนะครับโอเคแม้จะมีรายงานว่าเฮ้ยท้องนอกมดลูกแล้วว่า ท่อนำไข่มันจะเสียไปแล้วนะคุณหมอแม้ถึงแม้จะให้ยาก็ตามอันนั้นก็ถูกต้องนะแต่อย่างไรก็ดีนะฮะเมื่อเทียบกับตัดท่อนำไข่แน่ๆคือเราหายไปแน่ๆเลย นะครับเพราะนั้นนี่คือข้อดี ยังรวมไปถึงว่าการมาฝากท้องตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจะช่วย หมอก็จะมีให้ยาบางอย่างนะเช่นกลุ่ม folic acid นะเป็นยาที่เป็นวิตามินละกันที่ช่วยลดโอกาสการเกิดความพิการของระบบประสาทของทารก นะฮะ ลด neural tube defect ได้นะครับ รวมไปถึงถ้าแม่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับนะกินยาอะไรอยู่ที่จะมี ผลกับทารกเราก็จะได้มาวางแผนกันนะครับ ว่าจะเพิ่มยาจะลดยาจะเปลี่ยนยาจะปรับยานะครับ รวมไปถึง ไม่แน่ใจว่ากลุ่มนี้จะ เขาเรียกอะไรนะอยู่ในกลุ่มที่ สนใจเรื่องนี้หรือเปล่านะคือเป็นกลุ่มที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะ เมื่อสมมุติว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมแล้วมาหาหมอเนี่ยนะครับ ตามสิทธิ์ของคนไทยนะ เรามีทางเลือกที่จะยุติการตั้งครรภ์ นะครับนะก่อน12 สัปดาห์แบบตัดสินใจได้เองเลยนะครับซึ่งถ้าเรามาฝากครรภ์แต่เนิ่นๆยืนยันด้วยการทำอัลตราซาวด์แล้วนะฮะ เราสามารถนำข้อมูลนั้นไปใช้สิทธิ์ของเราได้นะครับ เนาะ ก็เนี่ยแหละครับให้ข้อมูลเบื้องต้นเนาะเกี่ยวกับเรื่องของว่าทำไมหมอถึงอยากชวนมาฝากท้องตั้งแต่แรกๆนะครับ หมอมีคลินิกไหมมีฮะแต่บอกไม่ได้นะว่าอยู่ที่ไหนนะฮะเดี๋ยวโดนพรบโฆษณานะ PCOS มีโอกาสหายไหมข้อมูลณปัจจุบันนะเราใช้คำว่าดีขึ้นแล้วกันนะครับนะดีขึ้นแต่ว่า ยังไม่ได้ หายขาดเหตุผลเพราะว่าปัจจุบันฮะเรายังไม่รู้เลยเนาะว่า PCOS เป็นจากอะไรแน่ๆนะครับนะเราเลยยังบอกไม่ได้ เดี๋ยวนะฮะขออนุญาต TikTok นะเดี๋ยวหมอเดี๋ยวขอกด ดูทางนี้นะฮะจะเห็นคำถามชัดเจนขึ้นโอเค Neural Tube Defect เสี่ยงสูง1:9 ถ้าไตรมาส 2 MFM Ultrasound แล้ว ไม่พบอัลตราซาวด์ต้องอัลตราซาวด์อีกไหมนะฮะในไตรมาสที่3ตามข้อมูลที่หมอมีนะฮะไม่จำเป็นนะครับนะเพราะ neural tube defect ส่วนใหญ่แล้วเขาจะแบบป่วยเยอะพิการเยอะจะเห็นตั้งแต่เนิ่นๆครับ อันนี้ตามข้อมูลที่หมอมีนะครับ อย่างไรก็ดีอาจจะต้องคุยกับคุณหมอ MFM อีกครั้งหนึ่งนะครับนะเผื่อในบางกรณีเราเห็นไม่ชัด นะครับนะ สวัสดีทุกท่านนะขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะผมนายแพทย์ โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะ ท่านใดมีคำถามนะส่งคำถามมาได้ท่านใด ยังไม่เคยกดติดตามการฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับท่านใดกดติดตามกันแล้วฝากกดหัวใจนะฮะนี่นะหัวใจ กดหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ นะฮะ กดหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อได้ไหมนะฮะ เวลาเป็นประจำเดือนจะเป็นลิ่มเป็นก้อนตลอดพอกินยาคุมแล้วดีขึ้นไหมมันเกี่ยวกันไหม เดี๋ยวนะฮะคุณ My Love JB นะฮะ สรุปว่ากินยาคุมแล้วดีไหมนะฮะดีหรือเหมือนเดิมนะครับบอกกันเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะฮะเหมือนข้อมูลยังไม่ครบเนาะ <laughs> ซาวแล้วหน้าเหมือนพ่อนะครับ มีโอกาสเป็นเหมือนแม่มามีฮะมีเลยหมอบอกเลยมีฮะ โตขึ้นเราก็น่าเปลี่ยนกันทั้งนั้นแหละครับเนาะใช่ไหม มีคนบอกว่าติดตามทุกช่องทางเลยขอบคุณนะฮะโอเคสวัสดีนะฮะคุณกระแตสวัสดีนะครับ อุ๊ย คาราเมล คาราเมลมาเล่นอะไรลงมาครับ กระต่ายฮะกระต่าย คาราเมลลงมานี่ เตะน้ำเปียกหมดเลย นะฮะ <laughs> เราเลี้ยงกระต่ายฮะเราก็ต้อง ไป ดูแลกระต่ายก่อนนะกระต่ายเตะน้ำหกแน่แหม โอเค คุณ My Love J บอกว่าดีขึ้นเกี่ยวฮะเกี่ยวเพราะว่ากินยาคุมทำให้ประจำเดือนมาน้อยลงนะครับเป็นการรักษาเลยแล้วก็ทำให้ประจำเดือนมาเป็นรอบๆได้คุณหมอคะคันตรงแผลฝีเย็บแล้วมี ช่องรูเล็กน้อยเกิดจากการเกาของลำไส้โอ้โหต้องไปดูแหละนะครับนะต้องไปดูเลย นะครับ สำคัญเพราะว่าไปดูแผลหน่อยนะ ซาวดูลูกหน้าเหมือนพ่อโอเคตอบไปแล้วผ่าตัดแก้หมันช่วงมีประจำเดือนได้ไหมครับใจหมอนะ หมอชอบผ่าตอนที่ไม่เป็นประจำเดือนมากกว่าเพราะว่า เลือดออกน้อยกว่า นะเลือดออกน้อยกว่า ผ่าตอนมีประจำเดือนเนี่ยทิชชูเนื้อเยื่อจะแบบนิ่มๆ จับแล้วก็แบบเลือดออกง่ายนะครับนะ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญไปที่รักษาไม่หายเลยเหรอครับหมอ ก็จะดีขึ้นหลังจากเข้าวัยทองนะมีรายงานอยู่บ้างว่า หลังจากหมดประจำเดือนไปแล้วยังเป็นได้อีก เป็นเพิ่มขึ้นอะไรมีอยู่มีรายงานนะแต่ถือว่าน้อยนะแต่ถือว่าน้อยนะครับนะ ได้ชื่อลูกแล้วคาราเมลกระต่ายฮะกระต่ายสีน้ำตาลอ่ะลูกสาวก็เลยตั้งว่าคาราเมล นะฮะโอเค เคยถามหมอ MFM บอกว่าถ้าน้องโตดีตามเกณฑ์ก็ไม่ต้องอัลตราซาวด์ซ้ำใช่ไหมที่เป็น NTD นะก็เห็นด้วยนะ คุณเฟรมถามว่าน้องหยุดหายใจตอน35 วิมีโอกาส ท้องอีกมีวิธีป้องกันไหมไม่ให้เกิดขึ้นอีกคุณแม่เป็นเบาหวานตอนท้องมีฮะ ถ้าเราคุมเบาหวานได้ดีโอกาสการ เสียชีวิตของทารกจะลดลงครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะ หลังจากยุ่งกับแฟนมีตกขาวเยอะบางครั้งมีตุ่มเหมือนสิวด้วยเป็นเพราะอะไรบางคนเกิดการ สมดุลในช่องคลอดเสียไปนะเอาว่าไม่ต้องติดเชื้อนะเอาว่าสมดุลในช่องคลอดเสียไปเนี่ยก็ทำให้มีตกขาวที่ผิดปกติได้แล้ว นะครับ ถามว่าทำอย่างไรดีนะฮะวิธีแนะนำถ้าแบบเบื้องต้นก็ใช้ถุงยางอนามัย ก็พอที่จะลด อาการได้นะครับ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดยังไม่เคยกดติดตามกันนะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับนะฝากกดหัวใจด้วยนะฮะ Join My Team ด้วยเป้าหมายของ ปีนี้ฮะ 300,000 follower จะถึงหรือเปล่านะ จะถึงได้ไหมถึงได้หรือเปล่า จะถึงได้ไหมถึงได้หรือเปล่าก็ไม่เป็นไรฮะเราก็พยายามเต็มที่นะครับนะ หมอรับฝากท้องไหมโอ้รับครับรับ ก็ยังออกตัวอยู่นะฮะ เป็นซีส11 เซนถ้าไม่ผ่ามีสิทธิ์หายเองไหม คือต้องไปดูว่าเป็นซีสชนิดไหนเป็นถุงน้ำชนิดไหนนะครับถึงจะบอกได้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่นะถ้าแบบ11 เซนนะไม่ค่อยหายครับ ไม่ค่อยหาย ก็ขนาดถ้าเป็น simple cyst อะเราเอา8 เซนนะครับ ถ้าเกิน8 เซนผ่าตัด ครับ ถ้าเรากินยาคุมแล้วบวมน้ำอ้วนขึ้นถ้าหยุดกินหรือเปลี่ยนยี่ห้อมีโอกาสลดลงกลับเท่าเดิมไหมเอาจริงต้องบอกงี้นะ เรื่องของยาคุมนะฮะ ที่ทำให้ประจำเดือน ที่ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มเนี่ยนะ ถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยมากนะครับแล้วก็ตามข้อมูลจริงเขาไม่เพิ่มด้วยนะไม่เพิ่มน้ำหนัก ส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้หมอเลือกระหว่างเปลี่ยนยาคุมกับปรับพฤติกรรม นะเปลี่ยนยาคุมกับปรับพฤติกรรม หมอว่าการปรับพฤติกรรมมีผลมากกว่าครับเนาะ ประจำเดือนไม่มา2เดือนปวดท้องน้อยข้างขวาเบาๆน่าจะเป็นอะไรคะโอ้เป็นคำถามที่ดีนะฮะ หลายๆไม่ใช่หลายๆครั้งทุกครั้งที่มีคนถามว่า เราเป็นอะไรนะเราป่วยเป็นอะไรเนี่ย นะครับ จะต้องทำการ3สิ่งนะ ประวัติ ตรวจร่างกายแล้วก็ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการย้ำอีกทีนะฮะประวัติ ตรวจร่างกายแล้วก็ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการฮะ เพื่อที่จะหาสาเหตุทั้งหมด เวลา บุคลากรทางการแพทย์ทางเกินแพทย์ง่วงนอนแล้ว ทางการแพทย์เราเจอเคสเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่า differential diagnosis คิดแยกโรคก่อนว่าเป็นอะไรบ้าง ถ้าปวดท้องน้อยด้านขวามาก็มีตั้งแต่กล้ามเนื้อไส้ติ่ง ปัสสาวะ ระบบทางเดินปัสสาวะติดเชื้อนะฮะหลอดเลือด นะ ลำไส้ อวัยวะ ทางระบบสืบพันธุ์เห็นไหมนี่6โรคแล้ว6โรคแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรไหมโห ใน6ระบบแล้วกันไม่ใช่6โรคนะใน6ระบบเนี่ยนะฮะแต่ละระบบก็มีแยกไปอีกฮะ ว่าเป็นโรคอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรนะหมอแนะนำฮะ ต้องมาตรวจนะต้องมาตรวจพบแพทย์นะครับนะ32 วีคเครียดต้องพบจิตแพทย์ไหมถ้าเรารู้สึกไม่โอเคนะหมอคิดว่าการพบจิตแพทย์ก็ เป็นเรื่องที่สามารถไปพบได้นะครับไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรเลยนะครับนะ เพิ่งเห็น ข้อความทางฝั่งนี้นะฮะโอเคสวัสดีครับคุณหมอขอบคุณที่ ให้ความรู้ดีๆเสมอ ขอบติดตามจากรายการนะขอบคุณนะฮะขอบคุณเช่นเดียวกันนะขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่ติดตามฉัน นะฮะ แล้วก็ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ <laughs> โอเค อาการวัยทองหลังตัดมดลูกอันตรายไหมคะ ก็จะเป็นอันตรายแบบลดคุณภาพชีวิตอะนะฮะนะลดคุณภาพชีวิตแต่ว่า ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับนะ เพราะฉะนั้น ถ้ารู้สึกว่าอาการนั้นเนี่ยทำให้คุณภาพชีวิตเราลดลง ใจหมอว่าก็มาตรวจได้นะครับ นะมาได้ ไม่เป็นข้อห้ามอะไรเลยนะฮะเป็นเรื่องปกติที่คนวัยทองจะมาตรวจนะครับนะมาได้นะฮะมาได้ ทานยาคุมติดต่อกันนานเกิน4ปีมีผลเสียอะไรไหมต้องดูอย่างนี้ว่าเรามีข้อบ่งห้ามหรือเปล่า ในการกินยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยบางคนในช่วง4ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา ร่างกายเราเปลี่ยน นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างนะบางคนน้ำหนักเพิ่มขึ้น บางคนมีโรคเป็นขึ้นมาเป็นไมเกรนเป็น SLE อะไรพวกนี้นะครับซึ่งโรคเหล่านั้นเนี่ยเป็นข้อบ่งห้ามในการกินยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมฮะ แต่ว่าต้องบอกนะไมเกรนต้องแบบไมเกรนที่มีออร่าอย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้อห้าม นะครับ เพราะฉะนั้นระยะเวลาของจำนวนปีก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับว่า ในระหว่างนั้นนะเรามีโรคอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ากับตัวเอง นะครับนะ แต่หมอบอกอย่างนี้ในต่างประเทศนะทุกแผงของยาคุมนะทุกแผงนะ ต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกาย ต้องมี prescription โอเคอาจจะไม่ทุกแผงอาจจะ3เดือนหนอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องมี prescription นะครับ โอเค อ่ะขออนุญาตนะฮะหอมปากหอมคอประมาณสัก20นาทีแล้วกันนะ ดึกแล้วนะพรุ่งนี้ต้องไปสอนนักศึกษาเลยเช้านะโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะได้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะ ส่วนท่านใดมีคำถามยังไม่ได้คำตอบนะพิมพ์มาใน message ได้นะครับในพิมพ์มาใน inbox ได้นะหมอจะทำเป็นวิดีโอตอบให้นะครับโอเคแล้วไงพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย เราต้องปิดทางไหนบ้างปิดทางนี้